ตัดต่อวิดีโอฉากระเบิดแบบนี้พี่จ่าทำยังไง ไปดูกันดีกว่าครับ เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่แอปตัดต่อ kinemaster นะครับ เดี๋ยวก็กดสร้างนะครับ กดสร้าง ที่จะถ่ายมาแบบ สิบหกต่อเก้า นะครับ ก็จะกดสร้างเป็น สิบหกต่อเก้า เสร็จแล้ว เราไปเอา คลิปวิดีโอที่เราถ่ายไว้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับพี่จ่าเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนะครับ เพราะว่าพี่จ่าเคยปล่อยไว้แต่จำชื่อเรื่องไม่ได้ครับพี่น้อง <laughs> อ่ะเอาฉากแรกก่อน ตูมตัวนี้เนาะ เดี๋ยวจะเอาเฉพาะฉากระเบิดก่อนแล้วกันนะครับ จะมีอยู่สาม ฉากนะครับ ฉากระเบิด ก็ประมาณนี้นะครับพี่จ่าก็โอเค ได้แล้วฉากระเบิดตัวนี้นะครับ
Speed and action.
อ่าอันนี้มันยื้อไปพี่จ่ากดเบาๆนะแตะที่หน้าจอเบาแล้วก็แตะมาที่ตรงที่ใกล้ระเบิดที่สุดนะครับ ลบฝั่งซ้ายออกไป เราไล่เล่นดู อ่าขึ้นเรื่อง เอาตุ้มตุ้มไปเลยนะครับ ตุ้ม อ่าอย่าตัดครึ่งแบ่งครึ่งเลยนะครับ แบ่งครึ่งเลย หรือตัดฝั่งขวาออกไปนะค่อยเอามาใส่ใหม่นะครับ เดี๋ยวไปเจอฉากที่สองนะครับ ตุ้ม
And action.
เอาตุ้มขึ้นตุ้มเลยเพราะอลังเขาจะมีช่วงหนึ่งที่เขา สะดุดชะงักนะครับ ปึ้มประมาณนี้อ่ะแตะไปที่ วิดีโอลบฝั่งซ้ายออกเล่นดูนะครับ ตุ้ม ตุ้มตุ้มอ่าไม่ต้องให้ล้มนะครับเอาแค่ตุ้ม เอาแค่ ตุ้มแค่นี้ประมาณนี้นะครับ ก็ตัดแบ่งออกไปตัดฝั่งขวา ฉากต่อไป มาที่ตรงระเบิดเลย ประมาณนี้ แตะออกไป อ่ะมาเล่นดูนะครับ ตุ้มตุ้มตุ้มอ่านี่ พอฉากที่สามนะครับพอตุ้มคนเริ่มกำลังจะล้ม เราค่อยมาเจาะ ตอนล้มนะครับ ตุ้มตุ้ม เดี๋ยวตัดออกไปก่อน ทีนี้มาเอาฉากที่ นักแสดงกำลังล้มนะครับ ฉากที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สามไปเลย มีคนโดนระเบิดแล้วหัวเราะนะครับ เอาตอนที่เขากำลังล้ม ใกล้ถึงพื้นดีกว่านะครับประมาณนี้อ่าประมาณนี้ เพื่อให้ต่อเนื่องนะครับ หนึ่งสองสามไปตุ้มตุ้มตุ้ม อ่าประมาณนี้ พอล้มฟุบฟุบ เขาไปเอาพวกนั้นฟุบตามนะครับ อ่าพวกนี้ก็จะฟุบตาม ประมาณนี้เพื่อไม่ให้มัน ย้อนหลังจนเกินไปนะครับ ฟุบ ประมาณนี้ตัดออกไป อ่าช็อตที่สาม ตุ้มเอาที่ลอยพื้นแบบ พร้อมลงแล้วนะครับตอนนี้อ่า ก็อาจจะทำให้ละเอียดกว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับ ตุ้ม นี่จะลองเล่นดูนะครับ ตุ้มตุ้มตุ้ม อ่าก็จะ ดูคอนอันนี้ก็ลากยาวนิดนึงนะครับ ฟรีบ ตุ้ม แล้วก็ ตัดภาพให้คอนไปเลยก็จะเป็นภาพมืดนะครับ จะเอาไปหาฉากมืดมา ตุ้มตุ้ม อ่าไม่ต้องยาวมากก็ย่นมา เสร็จแล้วขึ้นมาที่ฉากอื่นที่เราถ่ายไว้นะครับ จะเป็นฉากคนล้มแต่ละคนอันนี้เป็น เจ้าอะไรวะจำชื่อไม่ได้ อาลัง โก้ชัยขวัญ มันยิ้มตลอดไอ้ขวัญ <laughs> เดินระเบิดก็ยิ้ม <laughs> อ่ะขำๆมานะครับ ตึ้ม ตึ้งอ่าไม่ต้องไม่ต้องยาวนะครับมาสั้นตึ้มตึ้มให้เห็น หน้าคนเราใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับแล้วก็ ตึ้ม ที่อลัง มาที่ พี่จง แล้วก็มาที่ ชัยขวัญยิ้ม แม่โดนระเบิดยังยิ้มแล้วก็มาที่ลูกยีราฟแคะ เดี๋ยวนี้ยาวหน่อยเพราะจะจบเฟรมแล้วนะครับ ย่นมานิดนึงแล้วก็ตัดภาพ เป็นพื้นสีดำไปเลยนะครับจบเรื่องมาพี่อยากจะมาเล่นดูนะครับทีนี้ ลูกลูกลูก มีเสียงด้วย ตรงไหนเอ่ยตัดเสียงออกไป ประตูออกไปอ่า โดนระเบิดจึงยิ้มอ่าทีนี้พี่จ่าก็ใส่เอฟเฟกต์ดนตรีเอฟเฟกต์เสียงเข้าไปนะครับ จะไปใช้เป็นเอฟเฟกต์หนังก็ได้เดี๋ยวลองดูตัวอย่างภาพยนตร์นะครับ อันที่หนึ่งลองลองเลือกดู ถ้าเราชอบไหนก็เลือกเอานะครับ จะจะเอาระทึกนะครับชอบเสียงระทึกมากกว่าสยองขวัญก็ได้อะ เสียงพวกนี้มันจะอยู่ในแอปนะครับเราไปโหลดเอามา คือให้เข้ากับบรรยากาศเสียงระเบิดนะครับ อ่าก็ที่นี่ดีกว่า จะมีระทึก นี่เดี๋ยวไล่หาก่อนนะครับ เสียง ระทึกอ่านี่นี่ ไม่ใช่ต้องเอานี่เลยครับสยองขวัญไปเลย จะได้ซาวแบบอลังการหน่อยนะครับ สมมติว่าได้อย่างนี้มานะครับเดี๋ยวจะเลื่อนไปเลื่อนไปแล้วต่อ มันไม่อลังการ เลือกตัวอย่างภาพยนตร์ด้วย ประมาณนี้ อ่ะก็จะจบเรื่องนะครับทีนี้พี่จะใส่เอฟเฟกต์ระเบิด ก็ไปโหลดมาไว้นะครับเสียงระเบิดนะครับ ระเบิดระเบิด อืม อันนี้พี่จ๋าบันทึกมาจาก คอมพิวเตอร์นะครับจากไอ้โปรแกรมทำเพลงพี่จ๋าก็เลย ยาว ตัดออกไปอันนึงนะครับ แต่ที่ว่างแล้วก็เลื่อนมาแต่ค้างไว้ที่ไฟล์เสียงระเบิดอ่ะ นี้เรามาเลือกดูว่ามันมันตรงกับเสียงระเบิดเราไหมนะครับไล่ดู ระเบิดมันดังก่อน ถอยระเบิดมานิดนึงนะครับ นิดนึง อืม อ่าเสียงระเบิดจะต้องดังสามลูกนะครับพี่อยากไปตัดมาอีกเสียงหนึ่งอ่ะตัดตัวนี้มา ตัดคัดแยกนะครับตัดแยกกลางแล้วก็เลื่อนเสียงระเบิดตรงนี้มาให้ใกล้เคียงกับตัวที่สองให้มากที่สุดนะครับ ตรงนี้ลากลากให้มันยาวๆไว้นะครับ เลื่อนดูแต่ที่ว่าง ลูกที่สามมันดังโดยอัตโนมัตินะครับ สองสามก็อยู่ อ่าลากดูก่อนประมาณนี้นะครับเราก็ไปตัดเอา เสียงระเบิดอีกที่มันเหลืออยู่ หางระเบิดนะครับ อันไหนเอ่ย อ่ะอยู่นี่ แตะไปที่ไอคอนเสียงระเบิดตัดแยก นะครับแล้วก็ลากมันขึ้นมาแตะที่ว่าง ลากมันขึ้นมาให้อยู่อันดับสาม ประมาณนี้จะมีระเบิดทั้งหมดสามลูกนะครับไอ้พวกนี้ย่นเราตัดทิ้งไปเลยนะครับที่เหลือ ปึ้มมาไปจะแตะที่ว่าง แล้วลากออกไป เล่นดู ใกล้เคียงกันนะครับ ตุ้ม ตึ้งพอขึ้นมาที่หน้าคนเนี่ยพี่อยากจะเอาเป็นแบบ ตึ้งตึ้งตึ้งนะเป็นเอาเป็นเอ่อเสียงเอฟเฟกต์นะครับระทึก เอ่อ นะครับ ระทึกอ่า นี่เอานี่พอหนึ่งเสียง ให้ให้หลังภาพนิดนึงนะครับ มันจะได้ ให้ภาพปรากฏขึ้นมาก่อน ประมาณนี้ อ่าเราเล่นดูเลยทีนี้ แบบที่ว่างนะครับ หนึ่งสองสามไป นะฮะ ก็จะประมาณนี้ แล้วทิ้งท้าย นิดนึงก่อนที่เราออกเฟรมสีดำๆนะครับเป็น ฉากภาพยนตร์ก็ได้ หรือจะทำเป็นภาพดำมืดไปเลยก็ได้นะครับ เอาตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ย่นมาหา หาคนนิดนึงครับ อ่ะไป ประมาณนี้ครับ ทีนี้การย้อมสีพี่จ่าเนี่ยจะจะเลือกใช้เดี๋ยวเราไปที่เฟรมใดเฟรมหนึ่งก็ได้นะครับ อ่าสมมติตรงนี้นะครับไปที่ฟิลเตอร์นะครับ filter filter สีตัวนี้นะครับ ไปที่เดิมพี่จ่าชอบใช้ตัวนี้ความอิ่มตัวต่ำนะครับ แล้วก็เลือกเลยเลือกไปหาเฟรมในที่เราชอบอ่าพอเราชอบสีนี้ใช่ไหมครับเราก็ เลือกเอาจะจะให้มันอ่อนลงหรือเข้มขึ้นก็อยู่ประมาณนี้นะครับพี่จ่าใช้อยู่ประมาณ อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้านล่างนำไปใช้ทั้งหมดนะครับนี่กดไปเลยมันก็จะปรับสีทั้งหมดไปอยู่ใน สีเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ระเบิดเมื่อกี้พี่จะปิดมือไปจับผิดนะครับแต่ที่ว่างนะครับเอาลองเล่นดู สีก็จะเหมือนหนังขึ้นนะครับทีนี้เฟรมภาพยนตร์นะครับพี่จะใช้ไปที่ layer แต่ไปที่ layer หัวใจนะครับพี่จะไปโหลดมาแล้วเป็น ไฟล์เป็นกรอบภาพยนตร์นะครับ เราลากไปให้สุดเลยจนถึงสีดำนะครับนี่ประมาณนี้ เล่นดู เห็นไหม สีก็จะเหมือนหนังนะครับทีนี้เราก็ export ออกไปเลยนะครับ export ไปก็ด้านขวามือด้านบนสุดนะครับลูกศรนี้ export ไป กล้องเราถ่ายมาอะไรเป็นอะไรก็แล้วแต่เรานะครับเราจะเอาเป็นส่วนมากจะใช้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับสามสิบ frame rate นะครับปึ๊บนี่ export มาปึ๊บ นี่ เสร็จแล้วอันนี้เราก็ไปดูเลยนะครับ ไปที่ไฟล์วิดีโอเรานี่แหละเราก็เล่นไปเลยอ่ะ เดี๋ยวอันนี้อันอื่นนะลากมาที่ตรงนี้นะครับอ่าลากมาเล่นต้นๆ ประมาณนี้ครับนี่คือ การทำงานของพี่จ่านะครับการใช้โปรแกรมตัดต่อของ KineMaster นะครับ ประมาณนี้ครับนี่คือการทำงานของพี่จ่านะครับโอ้นะอากาศร้อนก็นั่งว่างๆเลยก็ได้หาความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับใครที่ชอบงานแบบนี้นะครับก็ถ่ายทำตัดต่อออกมาเองนะครับผมใช้มือถือตัดนะครับสวัสดีครับ